ถ้าคุณมีเวลาอยู่อย่างจำกัด คุณจะยังอยากเที่ยวอยู่ไหมครับ แล้วสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่คุณอยากไป Limit Time Tour EP ที่ 8 EP นี้ผมจะพาทุกคนไปลัดเลาะรอบเขื่อนอุบลรัตน์ ที่มีทะเลสาบที่ล้อมรอบไปด้วยโขดหินที่แสนสวยงาม และที่แห่งนี้มีชื่อว่า ภูเก้า-ภูพานคำ จริงๆแล้วทริปนี้เนี่ย มันต่อจาก EP ที่ 6 นะครับ หลังจากที่พวกเราเนี่ยมาเที่ยวที่อำเภอสีชมพูกันเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะ
ก็คุยกันกับเจ้าป๊อปว่า
ไม่ได้
จะไปที่ภูพานคำต่อ
ทางนี้เหรอ
ในเมื่อที่ที่เราวางแผนไว้ว่าจะไปถนนลอยฟ้าตาดเลยก็ไม่ได้ไป
ภาพแรกที่เห็นผาคือตรงนี้
ก็ตัดสินใจที่จะไปภูเก้าภูพานคำ
เออ
สิ่งที่สำคัญสำหรับก่อนออกเดินทางทุกครั้งก็คือการเตรียมพร้อมนะ โดยในครั้งนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงของ finn 115i ของผมเนี่ยใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว และการที่จะหาปั๊มน้ำมันในแถวๆตัวอำเภอสีชมพูเนี่ยปั๊มใหญ่คงจะหาไม่ได้แน่นอนครับ ก็คงจะเป็นปั๊มเล็กๆของคนที่มีอันจะกินภายในหมู่บ้านนะ
เต็มถังไปเลย
ก็เติมเต็มถังไปเลยครับ
เต็มถังเลยครับ95
เปิดทางอยู่ใช่ไหมเอฟ
เปิดอยู่
ไปได้เนาะ
ไปภูพานคำเลยเนาะ ไม่แวะ โอเค ถ้าเจอปั๊มค่อยแวะ
ถ้าเจอปั๊มค่อยแวะเข้าห้องน้ำ
เออ
มีหลายครั้งอยู่เหมือนกันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าจากการขับมอเตอร์ไซค์นานๆเนี่ย การได้แวะปั๊มน้ำมันนะครับ ซื้อของกินที่ชอบ ลูกชิ้นทอดเนี่ยของโปรดผมเลย แล้วก็ผลไม้เย็นๆเนี่ย คงจะทำให้เราชื่นใจไม่น้อยครับ
ไม่เอาละ
ก่อนที่จะเริ่มเดินทางต่อ เป็นการพักรถให้รถหายร้อนด้วยนะ เติมพลังกันเต็มที่แล้วครับ มีแรงที่จะขับรถต่ออีกได้ยาวๆเลยนะ ขับรถต่อมาอีกประมาณ 40 นาทีนะครับ ผมก็จะถึงเป้าหมายก็คือภูเก้าภูพานคำนั่นเอง
นี่เข้าได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ค่าเสียค่าธรรมเนียมลงครับ
อ๋อ ข้างล่างนี่มันเป็นยังไงเหรอครับ
ชมวิวแล้วก็
โอ้ย
ชมวิวครับผม
เป็นวิวริมน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมริมน้ำครับ
เนื่องจากป๊อปและเอิญแวะซื้อของฝากข้างทางก่อนที่จะมาถึงที่อุทยาน
ถึงแล้ว ปักป๊อปไม่รับสาย ทำไมมันไม่รับสายวะเนี่ย เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
จึงทำให้เราคลาดกันอีกแล้ว ด้วยความที่ติดต่อไอ้ป๊อปไม่ได้ พวกเราเลยขอไปเสพบรรยากาศให้ชื่นใจก่อน
ชาติภูเก้าภูพานคำ
หลังจากที่อีกประมาณ 15 นาที
สวยจังเลยอ่ะ
สองคนนั้นก็มาถึงเป้าหมายคืออุทยานเช่นเดียวกัน
ก็ว่าอยู่มึงไปไหนวะ กูนึกว่ามึงจอดอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ซื้อส้มปลาส้ม
อ๋อ เอ้ยวิวดีว่ะอยู่เนี่ย
ทำไมเราไม่นอนนี่วะ
นั่นน่ะสิ มันนอนได้นะ แต่ไม่รู้มันกางเต็นท์ตรงไหนอ่ะ
ไปดูจุดกลางเต็นท์ออก
เออ แต่ว่า เออ อยากไปดูอยู่
อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำเนี่ยครอบคลุมทั้งหมด 3 จังหวัดนะครับ ตั้งอยู่ในท้องที่ของจังหวัดหนองบัวลำภู พื้นที่ตอนล่างของจังหวัดอุดรธานี และตอนบนของจังหวัดขอนแก่น แต่จุดท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว เรียกว่าภูพานคำที่ผมมาณที่แห่งนี้ ทิวทัศน์จะเป็นริมทะเลสาบเหนือเขื่อนอุบลรัตน์และเกาะแก่งต่างๆ ที่คอยดึงดูดนักท่องเที่ยวจากหลากหลายที่ ให้แวะเวียนมาเยี่ยมชมณที่แห่งนี้นะครับ
โอ้ยดูนักรีวิวนู่น นักรีวิว นักรีวิว หันหน้ามาทางนี้หน่อย
และสำหรับสายบุญคงจะชอบที่แห่งนี้ครับ วัดพระบาทภูพานคำที่ห่างจากอุทยานไม่ไกลนัก ขับรถประมาณ 15 นาทีเห็นที่จะได้นะครับ คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็คือเน้นมาไหว้พระอย่างหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปขนาดใหญ่สูง 14 เมตร
ลงก่อน โอ้ เป็นเขื่อน
นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นแหล่งประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง บนยอดภูพานคำ ใกล้กับทางเข้าของเขื่อนอุบลรัตน์มากๆ มีบันไดทางขึ้นจากลานวัดไปยังยอดเขาจำนวน 1,049 ขั้น
รัฐ
ทุกๆการเดินทางของผม ผมจะมองให้มันเป็นบทเรียนคอยย้ำเตือนตัวเองเสมอ และการเดินทางในครั้งนี้สอนให้ผมได้รู้ว่า
พระพุทธพระธรรม
บางทีความสุขในการเที่ยวไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่ไกลๆ
พระสงฆ์ ต้อง
หรือเป็นที่ที่สวยอลังการ จนคุณต้องร้องว้าว เพียงแค่คุณอย่ามองข้ามธรรมชาติรอบตัวคุณ สถานที่ใกล้ตัวคุณนี่แหละครับ ที่จะทำให้คุณไม่ต้องเหนื่อยจากการเดินทางไกลๆ จะทำให้คุณได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ เหมือนอย่าง one day trip ของผมในครั้งนี้